สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนได้หรือว่าน้องนีอีกแล้วค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับการ how to สอนทำผม แต่ไม่ได้สอนทำผมแบบยาก แล้วก็แบบเข้าใจยาก เอาเป็น feel แบบง่ายๆ เข้าใจง่ายแล้วก็ออกมาให้มันจึ้งให้มันปังให้มันฮง วันนี้ก็เอามาทั้งหมด แปด ทรง ใครอยากรู้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มามอยบอกกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วชอบทรงไหน มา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 ไม่ให้เสียเวเริ่มกันเลยนะคะ ผมแนนเนี่ย ที่สวยสลวยสวยเก๋เงางามแบบนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ เฮอร์เมราด้วยนะคะ ขอ tie-in นิดนึงนะ ใครสั่งซื้อเฮอร์เมราไปแล้วนะคะ คอมเมนต์รีวิวข้างล่างได้นะ ไม่ติดไม่โกรธตอนนี้ก็เฮอร์เมรามีครบ สาม ชิ้นแล้วนะคะ ยาสระทรีทเมนต์หรือว่าจะเป็นบำรุงนะคะ ฝากเฮอร์เมราไว้ในดวงใจนะคะ มามามาเริ่ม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 ขายของเยอะละทรงแรกนะคะ เดี๋ยวน้องจะขอแสกกลางตรงนี้ก่อน ขั้นแรกมัดแกะสองข้าง เราก็แบ่งผมนะคะ แสกกลาง แล้วเราก็เอาจะงอยข้างหน้าออกมาหน่อยนึงแบบนี้สองข้างนะคะ นี่แล้วก็มัดแกะสองข้างแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็จะได้สองแกะแบบนี้ เราก็จะแบ่งผมจากในแกะนี้ออกมาอีกนิดนึงเพื่อถักเปีย แล้วก็ถักที่เหลือเนี่ยแบ่งออกมาแล้วก็ถักอีก ได้มาแล้วนะคะ ก็คือจากหนึ่งแกะก็จะกลายเป็นนี่ค่ะสี่แฉกแบบนี้ คืออันเนี้ยมันก็ดูน่ารักแล้วแบบในระดับหนึ่ง แต่ว่าเพิ่มความน่ารักนะคะ เราก็ต้องมีหน้าม้าเนี่ยเป็นหน้าม้าผมแท้พอติดไปปุ๊บมันเนียนมาก ไม่เชื่อดูนะ เนียนมาก จริงๆเว้ยทุกคนคือแบบ มันเป็นหน้าม้าซีทรูผมแท้มาค่ะ ทรงนี้ก็ผ่านพ้นไป ใครที่ทำแล้วก็อย่าลืมนะคะ ส่งลงส่งรูปมาในดูอง ดี เอ็ม ใน story ต่างๆนานาว่าทำตามแล้วหรือยังไงนะคะ ไปเปลี่ยนทรงกันดีกว่า หน้ามาเรายังอยู่นะ แต่ว่าเราจะต้องเอาเปียของเราออก เราก็จับผมนะคะแบบนี้ รวบขึ้นเลยคุณพี่ เอามัดสูงทุกคน เอาหนังยางเมื่อกี้ที่เล่นเล่นกันถักเปียเยอะแยะมาเลย หนังยางดำเนี่ย แต่ว่าเราไม่ได้มัดปกติ เพราะว่าเราจะแอบเอียงนิดนึง เอียงข้างหน่อยนึงนะคะ ไม่ให้อยู่ center จ๋านะคะ แบบนี้ ให้ถักเปียหนึ่งครั้งเพื่อแบบล็อกผมก่อนหนึ่งครั้ง โอเค มัดผมเสร็จแล้วก็ถักเปียนะคะ เสร็จแล้วก็เอาอันนี้มาม้วนอย่างนี้ แล้วก็เอากิฟน่ารักของเราที่เราเตรียมไว้เหน็บไปเลย ก็จะได้แบบนี้ค่ะ อาริกาโต ให้ดูเป็นสาวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยทุกคน แต่ถ้าใครไม่ชอบกรีดกลายแบบนี้ก็คือสามารถเอากิฟอะเก็บลงไปได้นะคะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ แต่แนนว่ามันพอมันมีมันดูมีกิมมิกอะมันดูน่ารักดีนะคะ ก็เลยเก็บไว้ให้มันเป็นแบบนี้ วิทรงนี้ก็น่ารัก ให้เปลี่ยนทรงเปลี่ยนทรงเปลี่ยนทรงเป็นทรงต่อไปนะคะ ง่ายกว่าเดิมง่ายกว่าที่คิด กลับมาแสกกลางนะคะแบบนี้ แต่ว่าในการแสกครั้งนี้เนี่ยเอาแค่ครึ่งหัว จะงอยสองจอหน้านี้ยังอยู่นะ นี่ครึ่งอย่างนี้นะคะ สามเหลี่ยมประมาณนี้ แบ่งชั้นพึ่งผมให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มัดผมตรงนี้นะคะ หนึ่งปมเลยค่ะ ค้างไว้ก่อน มาอีกฟากหนึ่ง พอมัดได้แบบนี้นะคะ เราก็เอาสองอันนี้มาเจอกันตรงกลาง แล้วเราก็มัด มัดรวบ รวบตึงน้องสองอันด้วยกันแบบนี้ จากนั้นแล้วก็แบะออกค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เอาหน้ามาของเรากลับมาติดใหม่อีกรอบหนึ่ง เหมือนทรงน้องหมาชิสุนะคะ แต่ว่ามันน่ารักไง เป็นฟีลแบบขี้อ้อนดื้อๆทรงต่อไปนะคะ ขออุปกรณ์เพิ่มหน่อย ผ้าโพกค่ะ เดี๋ยวเราต้องแกะตรงทรงนี้ออกก่อนนะ แสกกลางลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ พอแสกกลางเสร็จปุ๊บก็จะได้เป็นแบบนี้ จัดหน้ามาให้ดีนะคะ ส่วนใครไม่มีหน้ามาก็ไม่เป็นไร ไม่ได้มีข้อตายตัวนะทุกคน เสร็จปุ๊บแล้วก็จับมารวบอย่างนี้นะคะ รวบปุ๊บถักเปียได้เลยค่ะ อันนี้พอถักเสร็จใช่ปะ ให้ทำการดึงด้วย ดึงนิดนึงให้เปียน้องใหญ่หน่อยอ้วนๆ เปียอ้วนแล้วก็มัดได้ ทำอีกข้างด้วยค่ะ พจมานสว่างวงแบบนี้เลย แต่ว่าจะไม่ใช่พจมานปกติ เพราะฉันมีผ้านี้จ้ะ พับสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็พับลงมา อันนี้ให้มันได้ประมาณนี้ แล้วก็โพกไปที่หัวเราเลยค่ะ นี่แล้วก็มัดผมอย่างนี้นะคะ จับหน้ามาก่อน เดี๋ยวมาหน้ามาแตก เสร็จแล้ว feel แบบเฮลเฮล น่ารักมากทรงนี้ทำผมทรงนี้ชุดนี้อะไรแบบนี้นะ แล้วก็ใส่บิกินี่ลงมา แล้วก็แบบอยู่ที่แบบทะเลนึกภาพตามนะคะทุกคน น่ารักมาก แกเอ้ยอะทรงนี้ทำง่ายมากนะ ส่วนผ้าโพกเนี่ย เออ มี trick นิดนึง ลายอะอย่าปวดหัว ถ้าเกิดมันมีสีเยอะอะไรเยอะ พอมันมาอยู่ที่ผมหรือมาอยู่ที่ชุดอะมันจะ match ยาก แต่ถ้าฉูดฉาดก็คือจะขอให้เป็น feel เหมือนแบบลายไม่ต้องมากมาย เออ อันนี้ก็ซื้อมาจากแพลตินัมจำได้ว่าประมาณห้าสิบบาท สุดคุ้มสุดปังมากค่ะ ก็จะได้เป็นทรงนี้ เอาจริงผูกจิตกับทรงนี้ ถ้าเกิดใครชอบทรงไหนแบบว่าแนนอะเหมาะกับทรงไหนลองคอมเมนต์หมายเลขทรงเข้ามาให้หน่อยนะ คือแนนรู้สึกว่าแนนชอบทรงที่สีนี้อะมันดูน่ารักอะแล้วหรือว่ามันเข้ากับ makeup นี้มันเข้ากับแบบทุกอย่างของวันนี้แนนก็เลยรู้สึกว่ามันน่ารักอะไม่อยากถอด แต่เราต้องถอดเพราะว่าเราจะไปทรงที่ห้า เปลี่ยนทรงเปลี่ยนทรง อันนี้นะคะ เราก็จะทำการแบ่งครึ่งหัวนะคะ อย่างนี้ มาอย่างนี้เลย แล้วก็มัดแกะไว้หนึ่งก้อนแบบนี้ พอมัดนี้เสร็จใช่ปะ ไออันล่างอะช่อล่างอะเราก็ต้องมัดไว้ด้วย เป็นการแบ่ง ก็จะได้แบบนี้ สองก้อนนะคะ จะได้แบบนี้ ตอนแรกทุกคนเข้าใจว่าน่าจะเสร็จแล้วไม่เสร็จ เพราะเราจะเพิ่มกิมมิคความน่ารักโดยการเอาหนังยางนี้นะคะ มามัดค่ะ เป็นป้อง แบบนี้จ้ะ ป้องเสร็จดึง ดึงป้องก่อน นี่ ป้องอ้วน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าผมขยาวก็จะได้สี่ป้อง ใครผมสั้นหน่อยก็สามป้อง ทริคก็คือมัดอะไม่ต้องแน่นมากนะคะ แล้วก็ทำให้ครบสี่จุกค่ะ อันนี้สำหรับคนที่ถักเปียไม่เก่งนะคะ หรือว่าถักเปียไม่เป็นแต่อยากได้แบบ ทรงที่มันดูมีกิมมิคหน่อยอะไรเงี้ย ก็คือทรงนี้ได้ค่ะ นี่ น้องแหนมปะย่นพร้อมแล้ว พร้อมเสิร์ฟ แหนมปะย่นต้องจบแล้ว แกะแหนมปะย่นก่อนหนึ่ง เอาจริงๆคือเปลี่ยนทรงไปเยอะมากเลยนะ แต่ว่าแบบ ผมอะ ก็ยังไม่ได้แบบหักงอหรืออะไรเลย อ่ะมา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 เลิกขายของ ผ้าพันคอที่แนนเอามาใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นลายนี้ จะเป็นสีคล้ายๆเสื้อนะคะ สีน้ำตาล เราก็จะทำการ จับเป็นสามเหลี่ยม แล้วเราก็พับน้องลงมานะคะ ให้เป็นเส้น แบบนี้ หลังจากได้แล้วให้เรามาพาดไว้บนหัวเราแบบนี้นะคะ เอาผมไปไว้ข้างหลัง ให้เอากิ๊บดำทุกคนทุกคนต้องมีกิ๊บดำแล้วก็เหน็บเหน็บไอ้ผ้านี้ไว้ก่อน จากนั้นแล้วเนี่ยเอาผ้านะคะ รวบมาฝั่งนี้ทีเดียวใช่ปะแบ่งผมเลย แบ่งเป็นสามสามแยก แล้วก็ถักเลย พอมาเสร็จแล้วอ่ะให้เอาปลายผ้าอันหนึ่งที่ยาวอะค่ะขึ้นมาพัน ปิดปม เสร็จแล้วค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะผมและผ้าเป็นส่วนหนึ่งเดียวกันรวมมัดตึงกันไปแบบนี้เลย เป็น feel เหมือนแบบลาเพนเซลเปียไว้ด้านข้างแบบเอลซ่าอะไรเงี้ยแต่ทรงเนี้ยแนนว่าเหมาะกับการแบบไปสวนดอกไม้ไปสายหวานๆอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับทรงนี้นะใช้ผ้าเป็นสีชมพูสีขาวอ่ะน่าจะหวานมากเออแต่นี่ก็ประยุกต์ประแยงประดิษฐ์ประดอยทำให้นะคะทำกันง่ายๆเลยค่ะ โอเคเปลี่ยนทรงดีกว่า มาทรงที่เจ็ดเราจะเอาหน้าม้าออกแล้วจบแล้วจบการกับหน้าม้านี้ก็จะทำการมัดครึ่งหัวแบบนี้แต่กระปอยยังอยู่นะ ทุกคนคะตอนนี้หัวมันดูแบนใช่ไหมคะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเราต้องหาหนังยางแบบนี้มานะคะเพื่อดันน้องนะคะให้น้องสูงขึ้น อย่างนี้แล้วก็ดึงอย่างนี้นะคะนี่ให้น้องมาเป็นเหมือนแบบน้องชิสุชิวาว่าเหมือนเมื่อกี้แต่เราต้องเพิ่มกิมมิค กิฟค่ะกิฟสีสีคือต้องมีนะคะ เรียกว่าทรงผมยุคเก้าสิบทุกคน พอติดเสร็จอะให้เอากระปอยอะดึงลงมานิดนึงหน้าเราจะเล็กลงแบบนี้นะคะส่วนในตรงนี้ให้ดึงให้ผมอะค่ะมาอยู่ตรงข้างๆตรงนี้มันจะได้ดูแบบหัวสูงเป็นเด็กหัวสูงน่ารักมาก แต่ทรงเนี้ยเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนแบบนางร้ายตัวร้ายตัวจี๊ดในเรื่อง high school เมื่อแบบยุคเก้าสิบต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเขาจะทำทรงประมาณนี้กันเนาะน่ารักน่ารักมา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 ถึงทรงสุดท้ายกันดีกว่าเราเอากิฟออกกิฟออก อ่ะมาแสกกลาง แบ่งผมตรงนี้นี่ค่ะไอ้ปอยข้างหน้าเราตรงนี้นะคะ ก็เก็บมาเลยค่ะ ให้มันได้อย่างนี้แล้วก็ถักเปียเลยค่ะ พอได้แบบนี้เอาหนังยางมารัดแต่ว่ารัดให้มันแบบยาวๆลงไปอะไม่ได้รัดให้มันเป็นปมแบบปุ๊บเดียวอะมันจะได้แบบเก็บปลายผมของเราไปยาวๆนะคะ ได้แบบนี้นะทำอีกครั้งด้วย ก็จะได้เป็นแบบนี้ แต่อย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่าเรามี prop ก็คือหมวกนะคะ ตะเด แล้วเราใส่หมวก bucket ไปแล้วอะค่ะ เราก็เลยต้องการกิมมิคของผมให้มันอยู่ข้างหน้าให้มันดูมีอะไร ก็คือสองจะงอยนี้ เหมือนแบบหนวดเรดาร์ของแมงสาบ <laughs> เราอยู่ในหมวก bucket อย่างนี้นะคะ ก็จะได้ของความเท่ ให้มันได้เป็นลุคประมาณนี้ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดแปดทรง ชอบทรงไหนเป็นพิเศษไหนลองคอมเมนต์บอกกันนะคะ ว่าชอบทรงหนึ่ง ทรงสอง ทรงสี่ ทรงห้า ทรงหก ทรงเจ็ด ทรงแปด ส่วนใครที่อยากผมตรงสวยเงางามแบบนี้นะคะ ก็ฝากเฮอร์เมราไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีทรีทเมนต์ยาสระแล้วก็บำรุงครบเซตแล้วแบบนี้นะคะ สั่งซื้อได้เลยจ้า ส่วนใครที่รอเป็นตัวแทนนะคะ เร็วๆนี้จะเปิดตัวแทนเพราะว่าเราอยากจะให้เราอะแบบแน่นปึกเตรียมแบบ back หลังไว้ให้อย่างอลังการก่อนเนาะแล้วก็เข้ามาเป็นตัวแทนแล้วปุ๊บเราก็จะได้ปังอลังการกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะยังไงวันนี้นายขอตัวลาไปก่อนแหละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ